ตำซั่วหัวหอยใส่มะกอก ตำลาวๆแบบบ้านๆ มาจวดๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ได้ผักก้านจองมากำหนึ่งจ้า ก็เลยฟ้าวมานึ่งข้าวเป่าไฟ มื้อนี้ก็วันหยุดเนาะค่ะ บ่ได้ไปไสกับอ้ายชัยเหวง ซักผ้าซักแพรเก็บกวาดห้องหับแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินจ้า ข้าวนี่ก็มาไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี่พู้นละจ้า มานึ่งใส่หวดน้อยมินิมอลมินิใจ
พิกัด
หวดน้อย พิกัดติบข้าวนะคะ ปักไว้ให้อยู่ตะกร้าหน้าช่อง ไปกดไปตำไปซื้อมาใส่เอาเด้อพี่น้อง ก็มีเอฟซีทักเข้ามาถามหลายเนาะค่ะ ว่าติบข้าวซื้ออยู่ไส หวดน้อยซื้ออยู่ไส ฉันปักตะกร้าไว้ให้ อยู่ในแอป ตต. หรือบ้านดำเด้อค่ะ ไปกดไปตำเอาโลดหญิง เครื่องใช้ของสอยเฮา แนวเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่ในครัวเรือน แนวมันสิสะดวกสบาย ซื้อมาใส่โลด อย่าหาประหยัดแนวนำพวกนี้ พี่น้องถามเข้ามาหลายเนาะค่ะ ตำบักหุ่งให้เบิ่งแน่ สอนวิธีการตำแน่ ฉันก็ลงให้ทุกคลิปเลยเด้หญิงเอ้ย ว่าตำแบบใดใส่อีหยังแน่เนาะค่ะ
นึ่งข้าวแล้วๆ ก่อนอื่นฉันก็สิไปต้มหัวหอยเชอรี่ไว้จ้า ยังหลายถุงเติบอยู่ค่ะ บ่เหมิดง่ายดอกหญิง เบิ่งโลด หัวหอยเชอรี่เอามาแต่บ้านเฮา หัวขาวจูนพูนนะคะ ต้มออกมาแล้วก็มีแต่หัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการตำบักหุ่งเลยค่ะ ตำพริกนะคะ ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาล ใส่มะเขือเทศนะคะ มื้อนี้ได้มะเขือเหลืองมาใส่นำจ้า ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นมะกอกเนาะค่ะ มะกอกนี่ก็มีสต็อกไว้ในตู้เย็น ใส่กินได้เป็นปีเลยจ้าพี่น้อง
หอยเชอรี่นี่ก็ต้มแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้จ้า ผักก้านจองลวกก็ใส่เยอะหน่อยเนาะค่ะ เพราะได้ผักก้านจองงามๆมาจากตลาดมื้อนี้จ้า เส้นข้าวปุ้นก็จะเป็นเส้นข้าวปุ้นของกินนัวครัวบ้านๆของเฮาเด้อค่ะ สำหรับเอฟซีคนใดสนใจอยากสั่งซื้อเส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮาก็ทักข้อความเข้ามาได้เลยเด้อค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 4 ห่อแถม 1 ห่อ ซื้อ 8 ห่อแถม 2 ห่อ ซื้อครบ 300 แถม 3 ห่อ แล้วก็จัดส่งฟรี โปรที่คุ้มที่สุดจะเป็นโปร 500 นะคะ แถมอีก 5 ห่อ แล้วก็จัดส่งฟรี แต่ขอโทษขออภัยเอฟซีเด้อค่ะ บ่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอโทษขออภัยในความบ่สะดวก เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ตำข้าวปุ้นใส่อีกะปูนา ใส่หอยเชอรี่ แล้วก็ใส่มะกอก มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อ้ายชัยเหวงกินกับไข่ต้ม แล้วก็กินข้าวเจ้าจ้า ส่วนมากผัวฉันลาวบ่ค่อยมักข้าวเหนียวแม่หญิง มีแต่ฉันนี่แหละมักนึ่งข้าวเหนียวกิน อ้ายชัยเหวงลาวสิกินเป็นข้าวเจ้าข้าวหุงไปจั่งซั้นเนาะจ้ะ กินกันสองคนหญิงเอ้ย เบิ่งโลด พากันใส่มือหยุมนะคะ พระธาตุนี่เหมิดดีหญิง ได้ปลาดุกทอดมาจากตลาดนำค่ะสองตัว มากินกับตำบักหุ่งแซ่บๆ มาจวดๆนำกันเด้อพี่น้อง พากันกินหลายๆคนแฮ่งสิแซ่บเนาะหญิง มาหยุมนำกันแซ่บๆ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ก็แล้วเที่ยงแล้วค่ะ ส่ำนี้แหละหญิง สองคนผัวเมียซุมฉันพากันกินมาแล้วแจ๊บจับไป คะแนนมีตำบักหอกบักหุ่งกินแล้วก็แล้วคาบอยู่ค่ะ ใคแต่กินง่ายอยู่ง่ายคือกันอยู่ อ้ายชัยเหวงก็ได้ ว่าแต่มีตำบักหุ่งให้ลาว เมนูหยังลาวก็กินแซ่บจ้า อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยากได้เครื่องใช้ของสอยในครัวเรือน หม้อแหกแตกกระโปะ คู่ถังกะละมัง ไปกดเอาอยู่ตะกร้าหน้าช่องได้เลยเด้อจ้า ฉันเลือก ฉันคัดสรรของที่ฉันกินฉันใส่ไว้ให้แล้วนะคะ ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว พากันไปกดไปตำไปซื้อเอาโลด ตำบักหุ่งมื้อนี้เว้าก็ว่าเว้าเด้อหญิง แซ่บตายบัดตายบายไป มาจวดๆนำกันเด้อค่ะ บักหอยนี่มันเป็นอีหยังที่เข้ากันกับน้ำปลาแดกเนาะหญิง นัวๆ ตำใส่กันแล้วอ่อนโอลัวเข้ากันคักปานพี่น้องเอฟซีพากันได้อีหยังกินข้าวแลงเนาะจ้า คอมเมนต์มาบอกกันแน่ รับชมคลิปวิดีโอเฮาจากจังหวัดใด อำเภอใด ประเทศใด คอมเมนต์มาบอกมาพูดคุยกันแน่เด้อจ้า ได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆน้องๆเอฟซีเฮาแล้ว มีกำลังใจเฮ็ดคลิปอีกหลายเท่าเลยพี่น้องเอ้ย ฝากอีกนิดนึงเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่อยากได้เส้นขนมจีนอบแห้งของกินนัวครัวบ้านๆของเฮา เส้นข้าวปุ้นแห้งหญิง ลวกบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น วิธีทำมีให้อยู่ในซองเด้อหญิง ลงรายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นฮอดสิ้นเดือน รีบเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้เส้นข้าวปุ้น มๆเหนียวๆของเฮาไปลองชิมจ้า สะดวกสบาย หญิงอยากกินตำดึกตำดื่นตำตอนใดก็เอามาลวกกินได้ง่ายๆ บ่มีสารกันบูดจ้ะพี่น้องจ้า ตำแล้วแซ่บ เส้นเหนียวนุ่มเด้งแบบในคลิปเลย ฝากอุดหนุนกันแหน่เด้อ มื้อนี้ไปแล้วจ้ะทุกคน มากินยั่วเว้านัวหัวม่วนส่ำนี้ละเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องน้อยๆช่องนี้ของเฮา ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ช่องของเฮาก็คือสิดำเนินการมาบ่ฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้ผู้ติดตามก็ 250,000 260,000 แล้วเนาะค่ะ อยู่ในแอปฟ้า ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีเด้อจ้า